สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่กับชาวสวนธารโตอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมผมจะพาเพื่อนๆมาชม ต้นทุเรียนหมอนทอง แตกต่างกับ ต้นทุเรียนมุสตากีมอย่างไร เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับผม ครับทุเรียนหมอนทอง ใบมันจะใหญ่นะครับเพื่อนๆใบมันจะใหญ่ทรงแบบนี้นะครับ นี่ต้นสองปีนะครับ นะครับผมต้นสองปี เมื่อวานฝนตกครับ ชุ่มชื่นเลยนะครับผม ต้นนี้ก็สูงประมาณสองเมตรได้แล้วนะครับ นะครับผมอันนี้พันหมอนทองนะครับผม นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมพันมุสตากีมนะครับ ต้นปลูกก็ได้ได้กันนะครับประมาณสองปีเหมือนกัน ครับอันนี้ก็เป็นดินภูเขานะครับเชิงเขา ครับ อันนี้คือพันธุ์มุสตากีมนะครับผม โอ้ยไก่ป่า นะครับเพื่อนๆนี่พันธุ์มุสตากีมนะครับผม อายุต้นเท่ากันนะครับ ใบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม ใบออกจะแห้งหน่อยนะครับ แต่ใบของต้นมุสตากีมนะครับผม จะเป็นทรงเล็กๆทั้งหมดเลยนะครับผม ใหญ่สุดก็ ประมาณนี้นะครับใหญ่สุดละ ดูรูปทรงการขึ้นนะครับ กิ่งข้างล่าง น่าจะเป็นรอยตัดนะครับเพื่อนๆนะครับดูกิ่งตรงนี้มันจะขึ้นทรงแบบนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ ดูครับอันนี้กิ่งนี้ สูงเท่ายอดแล้วนะครับผม ได้ได้กับยอดเลยนะครับ ต้นประมาณสองปีนะครับผม ก็ต้นขึ้นประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่า เติบโตดีนะครับ เนี่ยใบก็จะทรงเล็กๆเรียวยาวเล็กๆนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับต้นใหญ่นะครับผม ต้นนี้เป็นพันชนีนะครับเพื่อนๆดอกแตกตรึมเลยนะครับ นะครับลูกทรงพันชนี ก็ไม่ต่างมากจาก กับต้นหมอนทองนะครับผม แต่ว่าต้นชนีมันจะมีรอย ประมาณนี้นะครับผม มีรอยบุบตรงนี้นะครับ มันไม่เหมือนหมอนทองหมอนทองก็จะเป็นต้น สูงยาวนะครับผม ปีนี้ดอกก็ออกเต็มต้นนะครับผม เพราะว่าปีที่แล้วดอกมันออกน้อยครับเพื่อนๆ ปีนี้ดอกเยอะครับ ผม ดูจากกิ่งก็เห็นดอกแล้วครับ นะครับ ดูครับผมพัน มุสตากีมครับ มันจะขึ้นทรงแบบนี้เลยนะครับผม ต่างจากหมอนทองครับ ครับมีต้นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชม เป็นระยะนะครับร้อยมันโตกว่านี้นิดนึงนะครับ ครับผมส่วนข้างล่างก็จะเป็นหมอนทองนะครับ อันนี้มุสตากีม นะครับต้นก็สวยนะครับผม ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมต้นพันธุ์มุสตากีม นะครับ มันแตกต่างกับหมอนทอง ประมาณนี้นะครับ ครับผม ยังไงก็ขอบคุณ เพื่อนๆที่ติดตามรับชมให้กำลังใจ ในการทำคลิปของผม ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ